แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online สี่ มีทั้งแบบทีมและแบบ เอ็ม ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวกแปดโหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวโคตรทีมนะ ก็จริงๆเราก็ไม่ได้รีวิวทีมมาหูน่าจะหลายเดือนมากแล้วครับช่วงนี้ เพราะว่าเล่นกิจกรรมซะส่วนใหญ่เสียตังค์อย่างเดียว ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ไม่ใช่ทีมใครที่ไหนก็เป็น ไอ ดี หลักของผมเองนะครับ FaZeTDKeane นะ ก็จะเป็น ไอ ดี หลักที่เราใช้ซ้อมใช้เล่นแรงแล้วก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อย ลองแผนไปเรื่อยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมบวกกับแผนแท็กติก เพื่อจะเอาไปใช้กันได้นะครับ ในแพทนี้ ก็ประมาณนี้ก็เห็นหน้าเห็นตา ก็จะมาในคอนเซปต์บวกแปด คือเหมือนแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบยุคของไอคอนบวกห้านะ ผมก็ตีบวก มันไม่ใช่ทางจริงๆ มันเละเทะมาก <laughs> ก็เลย แล้วแล้วบวกกับว่ากิจกรรมเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ย มันก็จะมีแจกพวกปีแบบเนี้ยครับ ปี back to back ปี cap บวกแปด อย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่ได้เปิดได้นะ ไม่เคยเปิดได้สักตัวพวกนี้ ซื้อมาหมด <laughs> โอ้โห คือแบบเสียหายหลายแสน เพื่อให้ได้ทีมนี้มา ก็เดี๋ยวจะ แต่ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์มากนะ เดี๋ยวก็จะคอยอธิบายให้ฟังนะครับ มาครับ ก่อนเริ่มกันเลยครับ มูลค่าเนี่ย สิบ รู้สึกก็ประมาณ ห้าล้านล้าน สี่ล้านล้าน สิบเอ็ด ตัวจริง สิบแปด ตัวเนี่ย สิบแปด รวมสำรองเนี่ยก็ประมาณ สี่ล้านล้านนะครับ ก็จะเริ่มที่นี่เลยครับ กองหน้าตัวเป้าของเราครับ ยูเซบิโอ นะครับ ตัวนี้คือทุกคนอาจจะคุ้นชินอยู่แล้ว ไอคอนบวกห้า ไอคอนบวกห้าก็รู้พิษสงดีอยู่แล้ว อืม แต่ว่าเราก็คอนเซปต์เราเนาะ บวกแปด ก็เป็น ปีแคป จริงๆมันมีปี back to back ที่เก่งกว่าแน่ๆ แต่ว่าแพงเหลือเกิน ทั้งเงินในเกมทั้งค่าเสียเงินนอกเงี้ยผมมันก็หนักอยู่ ก็เอาเป็นปีแคป ยูเซบิโอ นี่ครับ ค่าพลังก็จัดไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก มูลค่าเนี่ย ห้าแสนล้าน ตัวเดียว หมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ กว่าจะได้แต่ละตัวครับ ยูเซ ห้าแสนล้านครับ ก็จุดเด่นเลยคือจังหวะวิ่งทะลุช่องครับ ใช้กับพลังแฝงพวกนี้ โค้ชฝึกฝนนะครับ ก็ โอ้โห โคตรพุ่งบอกเลย ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สปีดต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ยิงจบสกอร์นี้ แตกเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ เกือบหมด แล้วก็มีความคล่องตัว ความแข็งแกร่งพอมีนะครับ แล้วก็โหม่งเก่งด้วย เออ เป็นตัว เป็น เป็นแบบ ตอนที่ผมเล่นผมรู้สึกว่า มันโหม่งเก่ง มันโหม่งค่อนข้างดีมาก เพราะว่าค่าโหม่งบอลมัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลย คือบางทีอยู่ๆเหมือนแบบทุกคนเคยอาจจะเคยเจอแบบบางทีโดนเมสซี่กระโดดแย่งโหม่งใช่ไหมในแพทเนี้ย FIFA Online สี่ก็โอ้โห ยูเซผมก็เนี่ยแหละเป็นหนึ่งในตัวที่ไปเบียดกับพวกตัวใหญ่ๆ แล้วก็ไปแย่งโหม่งกองหลังได้อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นหัวหอกตัวเป้าของเรานะครับ มาในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะ ลืมชี้แจงก็จะ ปีกก็จะเป็นแบบบู๊เลยหน้าสามเลย คือปกติจะเป็นแบบสีเขียวก็จะแบบขึ้นเกมช้าหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้คือบุกเต็มกำลังนะครับ ปีกซ้ายเราเป็น เขาเรียกว่าอะไร ปีกเทวดานะ โยฮันครอยหรือโยฮันคราฟ ตำนานบาร์เซโลนาทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ ก็ ค่าพลังเนี่ยรู้สึกจะเยอะสุดในทีมผมแล้วมั้งเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เลยปาเข้าไป ก็โอ้โหเราก็จะเน้นไปที่ ซ้ายห้าขวาห้าเนาะเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยสี่ตัวเนี้ยครับก็จะถนัดซ้ายห้าขวาห้าหมด ช่วยเรื่องการส่งบอลด้วยแหละอืมเพราะว่าใช้เท้าไม่ถนัดส่งนะเบี้ยวตลอดก็โอ้โหโยนคัพก็ไม่ต้องสืบครับพอพอๆกับยูเซเมื่อกี้เลยอืม ตามนี้เลยครับแดงเป็นโอ้โหเป็นเลือดเลยอะตรงแถวนี้ก็พลังก็จะน้อยหน่อยเป็นเกมรับนะครับความแข็งแกร่งพอมีความอึด จุดเด่นก็น่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลนี่แหละ จุดเด่นของโยนคัพนะมูลค่าห้าแสนล้านเหมือนกัน คือจุดเด่นเนี่ยผมให้เลยคือจังหวะพลิกพลิกซ้ายพลิกขวาหมุนน่ะจังหวะแบบ control ball อ่ะคือโอ้โหแบบ ตามนิ้วมือเรามากเลยเวลาเราเล่นบังคับอนาล็อกเนี่ยคือมันแบบ มันมันคล่องมากอืมข้อเสียจะเป็นเรื่องของ ความแรงในการยิงยิงไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่แต่จะเก่งลูกปั่นมากปั่นโค้งอ่ะจะปั่นดีมากแต่ว่า เวลายิงหลังเท้าอาจจะแบบไม่ไม่แรงสะใจเท่ายูเซนะยูเซยิงแรงมากอืมประมาณนี้ครับโยนครอยโยนคราฟ ปีกขวาของเราครับเนย์มาร์จูเนียร์ ตัวนี้ คือผมชอบมานานแล้วนะแบบแบบว่าในชีวิตจริงผมก็ชอบแบบ เนย์มาร์เลยเป็นหนึ่งในนักเตะที่แบบเออชอบดูเขาเล่นอะไรเงี้ยมัน แบบว่าพลิ้วดีครับแต่ว่าพอมาเล่นในเกม FIFA Online สี่เนี่ยมัน มันเล่นยากคือมันบางมันอะไรแบบมีช่วงหนึ่งอ่ะที่แบบผมพยายามแล้วอ่ะอืมแต่ผมชอบมากนะ จนจนมาได้ปีนี้แหละ คือจบเลย ครบเครื่องเลยปี back to back บวกแปดนะโอ้โหตัวนี้ก็ โดนไปสี่แสนล้าน ความเร็วก็นั่นแหละค่าพลังก็ตามภาพเลยครับเนี่ยร้อยสามสิบกว่า อืมมันเพิ่มมัน มันไอตัวนี้นี่รู้สึกน่าจะพิ้วกว่าโยนครับเมื่อกี้อีกเพราะว่ามันด้วยด้วยรูปร่างที่ดูเล็กกว่าด้วยแหละความแข็งแกร่งน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้โห พุ่งมากแล้วก็ ยิงซ้ายขวานี่คือคมกริบ แต่เน้นไปที่ลูกปั่นเหมือนเหมือนกันนะ ทั้งโยนครับทั้งเนมาหลังเท้า ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ แต่แต่แต่ยิงได้แหละพลังมันปามาขนาดนี้แต่หมายถึงแบบ เทียบกับยูเซอะไรเงี้ยมันยากอยู่ ต่อมาครับเป็น playmaker ของเราอ่าเมื่อคลิปก่อนเราก็รีวิวไอคอนของเขาไปละรุดกุลิตที่เพิ่งเข้ามา แต่บอกเลยว่าบวกแปดของผมปีนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันรุดกุลิตปี back to back นะครับบวกแปดก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน เพราะว่าโดนไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ล่อไปหกแสนกว่าล้าน โอ้โห พลังในร้อยยี่สิบหกนะครับ คือมันจะ จริงๆกุลิตเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกปีนะทุกคน ทุกคนเนี่ย คือเมื่อก่อนไม่ใช่ทุกคนหรอก ตัวผมเองเนี่ยแหละ ปกติก็เล่นตรงนี้แหละ อืม แต่ว่าเห็นไหมเหมือนเหมือนเขาก็โชว์ให้เห็นว่า ค่าพลังของมันเนี่ย เหมาะที่จะเล่นตัวรุกมากกว่า เนี่ยเอาไปเล่นกองหน้าก็ร้อยยี่สิบหก เหมาะที่จะเล่นตัวรุกมากกว่า มันมันมันแค่บ่งบอกไว้ แต่เอาไปเล่นตัวรับก็ไม่เสียหาย เพราะว่ารูปร่างดีพลังเกมรับมี แต่ว่าเหมือนแบบช่วงหลังๆผมก็ชอบจับลูกุลิตไปเล่น ซี เอ เอ็ม หรือแบบ หน้าต่ำหรืออะไรอย่างนี้เลย ด้วยด้วยด้วยรูปร่างด้วยด้วยความโกงของมันนะครับ <laughs> ที่ ที่มันอยู่คู่เกม FIFA Online สี่มาตลอด สี่ปีที่เปิดมาเนี่ย <laughs> คือมันไม่เคยหายไปเลยจาก ไม่เคยหายไปจากสารระบบเลยนะลูกุลิตก็ ต้องมีตัวนี้ บุกมันมากครับ บุกมันมาก อืม เกมเพราะว่ามันเป็นตัวมันบุกมันอยู่แล้วแหละ คือเกมรับมันดี แต่ผมเสียดายเกมรุกไง ผมเลยเอามาเล่นตรงนี้ ชอบชอบ รุดกุลิตนะพลังแฝงก็ครบ แต่จะไม่มีเลี้ยงบอลเร็ว ไม่มีเลี้ยงบอลเร็ว จะมียิงไกลกับ power header ประมาณนี้ ค่าพลังก็ ชูชาดพอควร แต่ก็จะมีปีเก่งกว่านะ แบบพวกปีแคปปี อี บี เอส อะไรเงี้ย แต่เราได้ปีนี้มา ปีอื่นไม่ไหวแพง หกแปด เราเน้นคอนเซปต์เราไงสีทอง อ่ะ ถัดมาเป็น แบรดมาตุยดี้ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า ในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ก็ ตัวอะไรดีอะทุกคนในตลาดใครเห็นในตลาดตัวไหนลองแนะนำมาได้นะ เพราะว่า นี่แหละที่เป็นตำแหน่งที่ผมจะเปลี่ยนอยู่ แต่เงินไม่น่าจะพอไงสามแสนกว่าล้านเพราะว่าถ้าใครแอบเห็นก็โกผมใช้อาเรโอล่าไปก่อนช่วงนี้ เอ พี ตั้งสิบหกเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลดอาเรโอล่าใช่ไหมแล้วเราก็จะมาเพิ่มตรงนี้แหละ เป็นแบบพวกยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปหาแต่เน้นเป็นสีทองนะแบทมาตุยดี้ตอนนี้ก็ เอามาเล่นไปก่อน มูลค่าเนี่ยสี่หมื่นล้านเท่านั้นน่าจะหาซื้อได้ในตลาดนะ ก็ใคร full ฝรั่งเศส full ปารีส full เอ่อยูเวนตุสอะไรเงี้ยก็โอเคนะ เกมรับดีมากเลยเกมรับเน้นเลยเกมรับนะ ยิงไกลอะไรเงี้ยพลังมันแรงจริงนะ แต่แอบบอกเลยว่า ยิงยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ แต่แต่แต่เกมรับไล่เตะหรืออะไรเงี้ยชนชนได้เลยไล่แซะบอลได้เลย ทรงๆแบบพวกเอเซียงอะไรเงี้ยอืมแต่ยิงไม่หนัก พอป็อกบานะครับ ตอนนี้กลับไปสู่ยูเวนตุสละ พอป็อกบาก็ จะอย่างที่เห็นนะ จะถนัดพวก ซี เอ็ม มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก เลยแต่ผมเอามาเล่นตรงนี้เพราะว่าตามแผนเราอะอืมถ้าเราเล่นอย่างนี้อยู่ๆเราจะไปวางให้มันเป็น ซี เอ็ม ตัวแถวนี้มันก็แปลกๆก็เลยเป็นกลางรับคู่ นะครับ จุดเด่นนะอันนี้ยิงแรงจริงตัวนี้ โอ้โห มันยิงแรงมาก เน้นเฉพาะแบบกดยิงอย่างเดียวนะ อย่าอย่าไปกดปั่นนะ ถ้าแต่ปั่นก็คมนะ แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันยิงทีเดียวแบบ เอ้ยแบบเรียกว่าอะไรยิงเต็มข้อแรงมาก <laughs> ลูกมันแรงมากนะใครเคยเล่นป็อกบาน่าจะพอทราบอยู่ เพราะว่ามัน ยิงแรงจริง พอป็อกบา ก็พลังเกมรับก็ ไม่ได้ถึงกับแบบสีแดงแบบเกมรับอาชีพอะไร แต่ว่า เวลาอยู่ในสนาม รูปร่างดี ตัวใหญ่ชนโอเคเลย พอป็อกบาตัวนี้ค่าเสียหาย ผมซื้อมาน่าจะประมาณนี้แหละห้าแสนเนี่ยนะห้าแสน เอ็ม เออ ถัดมาก็เป็นแบ็คนะ ก็ตามชอบว่ะแบ็คผมก็ใช้เตโอเดสเพราะว่ามีมีมานานละบวกเก้าอืมก็เอามายืน ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในตัวที่ไม่มีไม่ค่อยมีใครชอบเวลาเจอนะ เวลาเจอหน้ามันเนี่ย ไม่ค่อยมีใครชอบ แต่เวลาอยู่ทีมตัวเอง เวลาเล่นเองไม่รู้สึกเก่ง แต่เวลาไปเจอของคนอื่น มันเก่งเหลือเกิน <laughs> ก็เอามายืน แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับคู่หูของเขานะครับสองตำนานแห่งเกม FIFA Online สี่นี่เผลอๆเป็นตำนานยิ่งกว่าลูกุลิตอีกนะ เควินเอ็มบาบูนะ ก็มีบวกเก้าทั้งคู่ก็เลยยืนแม่งด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ อืมเอ็มบาบูก็ พลังนี่โอ้โหโคตรแย่ พอไปเล่นข้างในก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> นะครับ ส่วนถัดมาครับ เซนเตอร์ โอ้โห นี่เลย เพิ่งมา รู้สึกจะเป็นตัวล่าสุดของทีมนี้เลย เพิ่งเพิ่งแบบ import เข้าทีมมาเลย เปาโลมาลดินี่นะครับ จุดเด่นก็อย่างที่เห็นครับ ความเร็วคือแบบสุดๆ วิ่งทันหมดอะคือกองหน้าของเรายูเซเมื่อกี้วิ่งร้อยสามสิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็มีกองหลังที่พร้อมที่จะสมมุติเราไปเจอคู่แข่งแบบวิ่งเร็วๆบ้างก็เหนื่อยเหมือนกันก็เนี่ย มาลดินี่นะ ความเสียหายนี่ห้าแสน ห้าแสน เอฟ โอ้โห เปาโลมาดินี่นะครับ ส่วนพลังเกมรับก็จะ ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็พลังแฝงผมชอบเลยมีทั้ง Dive into Tackle กับ Power Header ซึ่ง ช่วยให้ลูกโหม่งดีขึ้น แล้วก็เข้าปะทะได้ แต่คือบางทีมันเสียลูกโทษง่ายเหมือนกันนะ พลังแฝงนี้ อันตรายเหมือนกัน แต่แต่ดีครับ แต่ถือว่าดี ถ้าเราควบคุมดีๆอ่ะ เพราะว่า โอ้โห พลังแฝงนี้แม่งตัวแสบเลย เตะล้มเสียลูกโทษงงๆ ถัดมาครับ คู่เซนเตอร์ของเขานะครับ ก็เป็นกองกลาง เอ้ย ไม่ใช่ กองหลังชุดแชมป์โลก ใช่ไหม ของฝรั่งเศสเลย เล่นแบ็คขวานะครับ เบนจามินปาวานะครับ ตอนนี้อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะ ก็โอ้โห ตัวนี้มันเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ยู ซึ่งมันหายากพอควรเลย แล้วตอนผมซื้อมาเงินในเกมมันประมาณ หกหมื่น เองทุกคน ซึ่งผมต้องไปเสียค่าแบบความหายากต้องไปจ่ายให้เจ้าของเขาก็หลายอยู่เพื่อให้เขายอมปล่อยมาให้ เพราะพลังมันเยอะอะผมชอบมากวิ่งเนี่ยโอ้โหเกือบไวเท่ามาดินี่ไวกว่าด้วย ความเร็วเยอะกว่าด้วย อืม เกมรับอาจจะแพ้นิดๆหน่อยๆ แต่คือแบบโดยรวมคือ เอฟ พี แค่สิบเก้าอ่ะ เอฟ พี แค่สิบเก้า พลัง หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะอืม ส่วนมาดินี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ ลืม ลืมบอก คือเป็นรอง World Cup แค่หนึ่งเอง ส่วนปาวานี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เอฟ พี สิบเก้า เองประหยัดมาก เล่นในเกมเนี่ย รูปร่างเท่ากันเลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบหก แปดสิบเอ็ด สูงพอกันเลย น้ำหนักมากกว่านิดหน่อยสำหรับปาวา เล่นในเกมเนี่ย ไม่ได้แบบใหญ่เวอร์เหมือนแบบ เหมือนฟานไดเหมือนโรลองบองอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนแบบผมอยาก คือเราเล่นใน rank เราก็เริ่มรู้นะว่า โอ้โห เดี๋ยวนี้มันแทงทะลุช่องกันแบบ น่ากลัวมากอะ rank แบบไม่ต้องสูงมากเลยครับ แค่แบบว่าผู้เล่นปกติอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นเวลาแข่งหรืออะไรนะ โอ้โห หา หาช่องหาอะไรกันเก่งเหลือเกิน <laughs> ก็ต้องเอาพวกนี้มาช่วยปราบกองหน้าวิ่งเร็วหน่อย ประมาณนี้คู่หูของผม คู่หูเซนเตอร์ของผมนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโกนะ อัลฟอง อาเรโอล่า ก็ยัง ยังไม่ ยังไม่ใช่ตัวจริงแหละ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมาตูดี้เราก็เล็งว่าจะเปลี่ยนแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ใช้ไปก่อน เนื่องจาก เอ พี เยอะ พลังแรง ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ของ ไอ ดี ของผมเองนะครับ Face TDKeane นะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนแผนแท็กติกใครอยากไปลองเล่นก็ลอง test ดูได้นะ ก็จะผมรู้สึกว่ามันบุกสนุกดีอะ แต่เกมรับก็อาจจะโดนสวนอาจจะไอ้นี่หน่อย ก็จะปรับประมาณนี้แท็กติกทีมอะไรเงี้ย เล่นเร็ว เล่นแบบอิสระก็จะวิ่งกันเพ่นพ่านเลย ส่วนเกมรับก็จะเล่นกดดันหนึ่ง คือตรงนี้เหมือนที่ผมเคยชี้แจง มันคือลายกองหลัง สมมุติสี่ลาย back four เงี้ยครับ คือมันจะ ถ้าเราตั้งไว้เยอะเนี่ย มันจะ มันจะลอยไปถึงกลางสนามเลยอะไรเงี้ย มันจะแบบ แต่ถ้าเราตั้งไว้ตรงนี้นะ ลองเลย ลองตั้งไว้หนึ่งแบบผมอะ แม่งไปยืนกองกันอยู่หน้า หน้า หน้ากรอบเขตโทษ แต่ข้อเสียนะ โดนยิงไกลง่าย ถ้าเรา control ไม่ดีเนี่ย เราก็ต้องปรับให้มันสักเยอะหน่อย แท็กติกนักเตะก็นี่เลย ก็จะวิ่งทะลุทะลวง ทะลุวิ่งตัดกองหลังอะไรแม่ง ทะลุกองหลังอะไรให้หมดอะ <laughs> เออ ส่วนลูกุลิก็จะเล่นแบบฟรี ก็คือแบบไม่ยึดกับตำแหน่งก็จะแบบเป็นตัว playmaker อิสระ ประมาณนี้กองกลางก็จะไม่เติมเยอะ มันก็เติมอยู่ดีบางที แบ็คก็ตั้งให้ไม่บุกนะ เค อาร์ สอง แต่บางทีมันก็บุก ไม่รู้มันจะฟังมันไม่ฟังเจ้าของเลย ครับประมาณนี้นะครับสำหรับแผนนะของผมนะ ก็ใครชอบก็ลองดูได้บางผมผมผมว่าหลายๆคนเล่นแผนนี้ก่อนที่ผมจะมาลองอีกอืมเล่น สี่สองหนึ่งสาม ก่อนที่ผมจะมาเล่นอีก แผนเป็นแผนแบบหนึ่งในแผนยอดฮิตเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเยอะแต่แต่ผมเชื่อว่าคนเล่นเยอะเหมือนกันประมาณนี้สุดวันนี้ก็เป็นรีวิวโคตรทีมนะแต่ว่าก็เป็นไอเดียของผมเองแหละในอนาคตอาจจะแบบไปปล้นทีมคนอื่นมารีวิวซะหน่อย ก็เดี๋ยวรอติดตามก็ฝากกด subscribe กดแจ้งเตือนเปิดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะพบกันบ่อยขึ้นนะครับในช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายวันนี้ไปละ